พี่ save เลือดรอเข้ามาฟ้าได้ปะ
พี่ slow พี่ slow อยู่พี่ slow อยู่เออ
เออตายมาตี buff แดงอยู่
เอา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 ไล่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 
พี่รวบ สวย
ไล่โอ้ยพี่ได้แบบแดงสวยสวยสวย
ไปต่อพี่ไปต่อไปต่อ
เอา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 
ไปต่อ ไปต่อ
พี่เดินช้าพี่ขาสั้น
slow ผมตันผมตัน
เอา
ตาย เอาอีก
สวย
เดินช้า
จะตายอาเลนเนี่ย
เอาอีก
อันนี้ไม่เอาพี่ไม่เอาตัวนี้
ตาย อุ้ย
ไหว ไม่รู้เหมือนกันว่ามีที่ไหม
ถ้าพี่ไม่มาไออีลินน่ะต้องไปโรมพี่
จริงเหรอเฮ้ยเขาอยากให้อยากเห็นเขารวมอ่ะ ไม่รู้เล่นกลางหรือเล่นกลางโอ้ อยากเห็นเขารวมอ่ะ
เอามารวมกันซะเลย
เออ
ผมขี้เกียจเล่นโรมก็ให้มันเล่นแทน
พี่ อยากเห็นนะอยากเห็นเขาเล่นลง
คอมเล่นคอมเล่นไปคอมเล่นไปคอมเล่นไปน้องมึงจะหนีทำไมล่ะน้อง
ล่างนะจบล่างจบล่าง
มาดิให้สอง
ล่างจะตายแล้ว
โอ้กูอุตส่าห์มาแก๊งหนีทำไมอ่ะ
เอา
โอ้ผิดหวังว่ะไอ้
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
ฟิกฟิกฟิกบอกแล้วให้สอง
เหี้ย
เอาดิ พี่พิมพ์เล่นพิมพ์เล่นเล่นเล่นเลย
passive มันยังไม่เด้งนะพี่
ไหวไหวไหวพิมพ์ไหว
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินผิดพี่พี่พี่เม็ดเดินผิด
ใส่ได้ได้ รอบสองสวยเล่นต่อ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 
เอ่อ passive พี่เอ้ย passive เด้งไปแล้วนี่หว่า
หน้าที่ออกมาแล้ว
ขามันพี่นัท
พี่ไล่อยู่พี่ขาสั้นอะไรเนี่ย
เฮ้ย ฟิกไถ
พี่พี่ save เลือดรอเข้ามาฟ้าได้ปะ
พี่ slow พี่ slow อยู่พี่ slow อยู่เออ
เออตายมาตี buff แดงอยู่
เอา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 ไล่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 
พี่รวบ สวย
ไล่โอ้ยพี่ได้แบบแดงสวยสวยสวย
ไปต่อพี่ไปต่อไปต่อ
เอาเอาเอา
ไปต่อ ไปต่อ
พี่เดินช้าพี่ขาสั้น
slow ผมตันผมตัน
เอา
ตาย เอาอีก
สวย
เดินช้า
จะตายอาเลนเนี่ย
เอาอีก
อันนี้ไม่เอาพี่ไม่เอาตัวนี้
ตาย อุ้ย
ไป ทีมพี่กลับแบบ
เดินช้าหนัก
กำเนิดแฮร์รี่พอต
ไม่อยู่อะ
แก้ม
เตอร์ หนูน้อยมหัศจรรย์ เอาเอาเอา
รถ
เอาอืมอืมอืมถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
รถรถเกาะรถเกาะอยู่รถเกาะอยู่รถเกาะอยู่
อืมอติ ป้ามแตก ไหนไหนตามต่อครับจังหวะนี้เอาเอาเอา
<laughs> อะไรวะน่ะ เล่นเล่นพี่แทงอยู่
เอาเอาเอา
แทง
หมดแหวนแล้วมาอีกสองตัว regen
เฮร์รี่พอตเตอร์
มาไหมแฮร์รี่พอตเตอร์
เฮร์รี่พอตเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอฮิว
อะไรขึ้นอะไรขึ้นอะไรขึ้น
มาเลยมาเลย
มันสี่แล้วนะเลนอะอาเลนสี่แล้ว
มาเลย มาเลยอย่าอยู่ใกล้กันก็พอไปไหนละ เฮ้ยอันแน่มองหน้า มองหน้าหาเรื่องเหรอ
อะไรอะ
ฮะมองหน้าหาเรื่องเหรอ
คือ อยู่มันก็โผล่
อะไรมันหลุดเอ้ยไม่ใช่
ช็อตโบ๊ะบ้ามาเยอะจังวะ
เอ้ยมันหลุดพี่ป่ามันหลุด
เฮ้ยป่าป่าอยู่นิ่งป่าอยู่นิ่ง
จานติออก
ตายซะ
คิวฟรีพี่คิวฟรี
เอาป่าเอาป่าเอาป่า
คิวฟรี
โอ้แปลว่าที่มันยืนมองหน้าตอนแรกเอาพี่ ขอได้ไหม
พี่พี่ขอบ้างพี่ขอบ้างพี่ไม่มีคิวเลย
พี่ ultimate แล้วนะพี่
เรือแล้วพี่จะ
พี่ต้องการ
เมื่อกี้เนี่ย
ลงพี่เอาไปทำไมพี่
คิว
พี่ ultimate
พี่พี่จะโดน shutdown นะพี่สามศูนย์แล้วนะพี่
โดนโดนโอ้ยแข็งโดน ไล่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 
พี่นะพี่สามศูนย์แล้วพี่
ไม่ตายป่ะพี่ น่าจะได้กลาง
ยังไม่ได้คิวเลย
มาฟ้ามาฟ้าป่ามันออกรีบกอบโปรยรีบกอบโปรย
เอ้ยบนโดน
โอ้โหกูตาย
อ้าว
แครี่ทิ้งบนอ่ะงงจัด
ไหนครับกลางยาวเลยเราจบบ้านเลยจบบ้านเลย ไม่ต้องทำอะไรละ
จะบอกกลางทุ่งกับ
จบว่า ก็คือจะจบบ้านกัน
เออ
เอ้ยมันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยว
แล้วอ่ะ
โอ้ป้อมไม่น่าเสียก็เสียแล้วน้องเออ
กลางทุ่งไปเยอะเลยเนี่ย
ไปต่อครับไปต่อชิบหายละพี่โอเคล้างสวย
ป้อมหน่อยเอ้ยเทนมา
ฟิกแล้ว
ถอยเลยถอยถอยถอย
คนดีกว่ามันดีกว่า
บนบนเคลียร์บนหน่อย
วิ่งครับวิ่งวิ่งผมเดี๋ยวเคลียร์ให้
บนยังไม่แตกเลย ได้ไหมล่าง
อืม
ไอ
ผมรีนะ
รักรักรัก
ขึ้นกลางอยู่
เอ้ยมันมันสลับแล้วนะ
เล่นห้าตรงว่าหนุ่มอ๋อมันมีเพื่อนเออโทษทีเอง เฮ้ย An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พี่นัทซิกแซกพี่นัท
ผมว่าเลนล่างแปลกๆนะพี่
พี่เกือบ
ติ๊กแซมพี่ติ๊กแซมคิวพี่จุ๊บ ปักแถบต่อหน้าเลยอ่ะแย่เกิน พี่จะตีป้อมไงเป้าหมายพี่คือป้อม ใครทิ้งบนน่ะ
เออใครทิ้งบน
มากันหมดแล้ว
มันสลับแล้วโอเคโอเค
โอ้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 
เฮ้ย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 อย่าอย่าตายอย่าตาย
ได้เวลาแฮร์รี่พอตเตอร์ที่จะไป ทำป้อมหมด
จะออกจากการได้ยังไงน้องพี่ได้ไปฟาร์ม
เห็นกำลังสนุก
โอ้ย
พี่นัทฝากเคลียร์กลางด้วย ผมให้เลยเว็บนั้นรวยแล้ว
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
รวยรวย
ผมเอาด้วยผมเอาด้วย
โห ขอรวยคนเดียวไม่ได้หรอ
ไปแล้วพี่
ตายจะตายเอา
อ้าวอยู่นู่นหมด
โอ้ย
งั้นบ่นฟรี
อะไรบนอะล่าง
อ่าได้แต่เลือดแล้วนะ
ขึ้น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  โอ้ยแพ้ไปไง
อ้าวขี่หัวเพื่อนกันเองเหรอ
ชิบหายกูตาย
ตัดเลือดให้อยู่ตัดเลือดให้อยู่ตัดเลือดให้อยู่
นี่นี่เอาตัวนี้
พี่นัท
ตัวนี้ พิมพ์พิมพ์
ซิกแซก
พิมพ์
ช่วยอยู่ช่วยอยู่โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วพี่เอาเลยเอาเลยตายอยู่ตายอยู่ตีเลยตีเลยตีเลยตายตายเกือบหมด
ของผม
ไม่ไหว
เรียบร้อยได้
สวย สวย
เฮ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมมันจะเข้ามาเกี่ยวอย่างนี้เหรอน่าโดนรวบลงเลยใครโดนยิงวะ อ๋อกูนี่วะ แล้วไป
ได้ดากัน
แล้วถ้ามันมาล่ะ
อืม คิดว่าเหมือนกันมีผลิตปะ
มาแล้ว มาแล้ว
เอาคน
ดาร์ก
ไม่มี
ก่อน
ก่อนดาร์กก่อน
ผลิตแล้วพี่
ก็ได้นะ
โอเคได้ดาร์กแล้ว
อุ้ยระวังระวัง สวย
ตัดเลือดตัดเลือดให้ตาย หมดไปแล้วถึงตัวด้วย
โอ้ย
เอาระเบิดลงหัวเรียบร้อย
โอ้ยหลังเข้าหลังหลัง
เอ้ามันขี่คอเพื่อนมาแล้วอย่างนี้สวยนะเนี่ย มันควงมันควงมันควงเล่นล่างไหม ขึ้นบาร์แหลกได้นะผมว่า
เอาเลย
อ้าวอ้าวตายมีตายเรียบร้อย
อุ้ยตายแล้วน่ะ
เจอสองจอมเวทเขาให้ไอ้น้อง
แรงมาก
ไปนี่ดิได้ยินข่าววันตีแล้วนี่
อุ้ยจบภายในสิบนาทีไม่ใช่ยังไม่จบ
ไม่ไม่น่ายากเลยพี่
พี่พูดอะไรขึ้นมาน่ะ
<laughs> พี่พูดได้
โอ้ย
ก็ดูดิจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่เล็กนี่นะ
ไหวไหวไหว
สวย
ไหวไหวไหวพิมพ์เล่นต่อพิมพ์เล่นต่อ
โอ้ยทำไมมันเลงกูโอ้
โอ้ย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 
แม่ รอดอยู่รอดอยู่
ไหน
เอ้ยปอมปอมปอม
เอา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 
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
โอ้แต่ละคนยูเอคนละ skill อะ เอาเอาดีเอาดี
อ้าว โอ้ยมันแถว
เอาโยน เอาโยน
อ้าว
เศร้าอะ คลิปก่อน อยากได้คลิปเว็บสูงสูง
โอ้โห
ก่อนนางจะเกิด
มันไม่น่ากล้ามา
มาลดเกาะให้ เห็นเห็นอะไรปะ
เก่งมาจากไหนวะฮะ กูรู้จักกับบันดอปะ
อุ้ยไปนู่นแล้ว
รู้จักกับบันดอปะเอ้ยเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายเอาตัวนี้ดีกว่า นี่ไง
เฮ้ยพี่ไม่ได้คิวพี่ไม่ได้
โอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้
แครี่อภิสิทธิ์อะเรื่อง
เอ๊บเอ๊บดีมากดีมาก คนคิวสิบอยู่นี่
เยอะจัง
คำพูดจากปากโลเมื่อกี้คือเฮ้ยพี่ไม่ได้คิว
ไม่ได้คิว
ได้ตายอยู่นั้นน่ะ
โอ้ยจะตายจะตายจะตายแล้วพี่ตายแล้ว
เจ็บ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 หลังเจ็บอยู่ ผมปา skill หนึ่งฮะตีป้อมให้หน่อย
เจ็บใช่พี่เจ็บมากตอนนี้
บนก่อนไหมเอาชัวร์
โอ้
แก
โอเค
สามทางสตรีมเมอร์
เราจบก่อนห้านาทีได้
เกี่ยวสวยเอ้าไม่โดนนี่หว่าอุ้ยเจ็บเจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะ
อู้จะตายแล้วจะตายหมดแล้ว
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม โอเค
เจ็บเยอะจริงมันมัน
อ้าว
มันมีคนโยน
โดนขี่คอหนึ่ง
เฮ้ยอย่าตายเยอะอย่าตายเยอะถอยเลย
ได้ได้ได้สามทาง
อ้าวอ้าวผมคิดว่าคลิปอยู่ในป้อมหมดแล้ว
เพิ่งหมดเมื่อกี้นี้เลย
โดนซูม
สวย
ละ
เคนยังไม่โผล่กลัวโดนถ่ายยังนะ ตัวนี้มันตัวนี้มันฟิกถ่ายไหมเนี่ย
ไหน เนี่ยอะไรอยู่นี่อ้าวเล่นได้เนี่ยเริ่ม
ตีแรงจังวะ
เฮ้ยเราสวยเราสวย
แข่งแล้วแข่งแล้ว
ชิบหายแล้วพี่ ดับเบิลเดอร์ดับเบิลดอโดนเข้าทุกคน
โอ้ย ไปดิ
ตัดเลือดอยู่ โอ้ย
ทีมรีบตายไปไหนอ่ะ
ให้ผมตายนะพี่ถ้ามันจะเอาขนาดนั้นนะ
แข่งละ
สวย
อืม กูตั้งใจไม่ตีกูปล่อยไม่ตายเหี้ย
เออต้องให้กบตีป้อมอะไรอ่ะ
ไม่ผมตั้งใจไม่ตีผมปล่อยมันโดนป้อมยิงตาย
ตอนนี้แม่งมันตั้งแต่ต้นเกมยันเลทเกมนะครับ
อะไรอ่ะทำไมตานี้มัน เออ อืม
ออกเทนออก
อ้าวออกเหรอ